ครับณตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ปุ๋ยนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงนะครับไม่เคยใส่มาก่อนนะครับ นี่ก็ ลองใส่ดูนะครับไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับใส่ปุ๋ยขี้วัวลงไปแล้วนะครับ ทุเรียนก็ ก็เขียวอยู่นะครับก็เริ่มเขียว เริ่มแตกยอดดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ ต้นนี้ก็ ก็เขียวนะครับรากเขาเดินดีมากครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ใส่มูลมูลปุ๋ยขี้วัวนะครับ ใส่ลงไปเมื่อวานเนี่ยนะครับผมได้ มาได้หญ้าออกนะครับ ใบของเขาก็เขียวนะครับ ดูสดใสนะครับ นี่จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับขี้วัวนี่ผมจะหมักไว้ก่อนนะครับตอนนี้ หมักให้ไส้เดือนเขา เขามากินนะครับ ตอนนี้มันก็เลยกลายเป็นดินแล้วนะครับ เป็นดินผสมขี้วัวนะครับ ก็เลยนำมาใส่เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็รู้สึกว่าใบของเขานี่เขียวนะครับ แต่ก่อนนี้ผมใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับเป็นปุ๋ยสูตรนะครับ แล้วก็ เอ รู้สึกว่าน่าจะเป็น เอ่อ ปุ๋ยปุ๋ยที่เป็นเม็ดดำๆนะครับเป็นปุ๋ยปุ๋ยแร่ธาตุนะครับผมเอามาใส่ก่อนนะครับก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ ปุ๋ยสูตรของ เอออะไรจำไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้ผมเอาขี้วัวมาใส่ลองดูนะครับว่า เขาจะเป็นยังไงนะครับ ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะครับต้นทุเรียนจะเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับ ลองเดินดูนะครับ นะครับใบของเขานะครับ ก็จะเขียวนะครับมีการแตกยอดออกมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าถูกวิธีหรือเปล่านะครับผม ส่วนตรงนี้มันต้นมันตายนะครับ ต้นที่ตายนะครับ แถวนี้แถวนี้ก็น่าจะตายหมดนะครับสามสามต้นนะครับตรงนี้ ปลูกในพื้นที่สองไร่นะครับเจ็ดสิบต้นนะครับ แต่ตอนนี้เหลือเหลือไม่ถึงประมาณ เหลือไม่ถึงเจ็ดสิบนะครับประมาณหกสิบกว่าต้นนะครับ นะครับ ใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่านะครับ ดูเขียวดูสดใสดีนะครับ ดูลักษณะยอดของเขานะครับ ยอดของเขาที่แตกออกมานะครับ เดี๋ยวดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับ สังเกตดูใบนะครับใบของเขานี่ ก็จะเขียวนะครับ เพราะเขียวเพราะปุ๋ยสูตรนะครับ แต่ก่อนนะครับ แต่ตอนนี้ผมลองใส่ปุ๋ยขี้วัวนะครับไม่รู้ว่ารากระบบรากของเขานี้จะเป็นแบบไหนนะครับ จะพังหรือเปล่านะครับ หรือจะเน่าหรือจะเปื่อยหรือเปล่านะครับ ก็ไม่เคยนะครับ นะครับ เดี๋ยว เราจะลองเดินลงไปนู่นนะครับผม นะครับเราก็จะปลูก ลงมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นนี้กันครับ ต้นนี้ก็จะออกเหลืองๆหน่อยนะครับ ใบของเขาก็ออกแบบเหลืองๆหน่อยนึงนะครับ แต่ยอดของเขาก็เดินนะครับ ยอดของเขาก็เดินแต่ยอดของเขาก็ออกเหลืองๆด้วยนะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ นะครับคือปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่ หมักไว้ให้ไส้เดือนเขา ชอนชัยกินขี้วัวก่อนนะครับ แล้วตอนนี้ก็จะกลายเป็นดินแล้วนะครับปุ๋ยขี้วัวนะครับ นี่นะครับ ผมใส่เมื่อวานเลยครับไม่รู้ว่าระบบรากของเขาจะเป็นยังไงนะครับ นะครับ ก็คิดว่า ถ้ารากไม่เน่าก็ ต้นก็จะสวยนะครับ ไม่งั้นก็อาจจะขึ้นเชื้อรานะครับคิดว่าแบบนี้นะครับ นี่ดูยอดของเขานะครับ เริ่มแตกยอดครับ เราจะเดินไปดูนะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้ตัดหญ้านะครับ หญ้าก็ยัง รกมากเลยครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแถวหนึ่งนะครับแต่ต้นทุเรียนตายแล้วครับแถวเนี้ยครับ สามต้นนี้ครับ นะครับ ใส่ปุ๋ยเมื่อวานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขี้วัวนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นขี้วัวสดนะครับ ในถุงนี้ เป็นขี้วัวสดนะครับ ตรงนี้ จะมีดินเล็กน้อยนะครับ นี่ครับ ถ้าต้นเขาสมบูรณ์ เริ่มจะสมบูรณ์นะครับ รากเขาเดินนะครับ ใบของเขาก็เริ่มจะเขียวนะครับ มาดูต้นนี้กันครับ เราจะปลูกเป็นแถวเป็นแนวแบบนี้นะครับ นี่ครับ รากเขาเริ่มเดินนะครับ ใบของเขาก็จะเขียวนะครับ นะครับ ก็ดูสวยงามครับ ผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ บางต้นก็ได้เอามาปลูกใหม่นะครับ เพราะ ต้นมันตายนะครับ นะครับ ต้นที่ปลูกใหม่นะครับ ก็ลงได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ใบของเขาก็เริ่มจะเขียวขึ้นมาแล้วนะครับ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ นี่ครับผม ใบของเขาเริ่มเขียวนะครับ รากของเขาเริ่มเดินนะครับ ก็เริ่มจะสวยครับ คือใบของเขานี่เขียวก็เพราะปุ๋ยปุ๋ยสูตรนะครับ ไม่ใช่ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ก็เริ่มจะใส่ปุ๋ยสูตร ช่วงไม่นานนี่ครับ ใบของเขาก็เริ่มเขียวขึ้นมานะครับ หญ้าจะรกไปหน่อยนะครับ ยังไม่ได้ตัดนะครับ นะครับ ดูใบของเขานะครับ ก็ซื้อมา ต้นหนึ่งต้นละ ห้าสิบบาทครับ ไม่แพงนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มใบเขียวนะครับ เรามาดูต้นนี้กันครับ นี่ครับ ใบของเขาเขียวมากนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับผม ก็จะดูสวยงามนะครับ บางต้นเขาก็โตไวนะครับผม เพราะว่ารากของเขาเดินไวนะครับ เดินดีนะครับ ส่วนฮอร์โมนนะครับ ไม่ค่อยได้ฉีดนะครับ นานๆทีนะครับ จะฉีดนะครับ รากเขาเดินดีนะครับใบเขาเขียวนะครับ นะครับผมเดินลงไปนะครับ นี่ครับต้นนี้ ต้นนี้แตกยอดดีนะครับ แต่ก่อนต้นนี้เหลืองมากนะครับผมได้เอาปุ๋ยปุ๋ยสูตรมาใส่นะครับก็เลยทำให้ใบเขาเขียวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแตกยอดออกมาแล้วนะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับ ทุเรียนที่ผมปลูกนะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็นยอดอ่อนที่แตกออกมานะครับแต่ก่อนต้นนี้ ใบไม่มีนะครับผม พอใส่ปุ๋ยสูตรเข้าไปนะครับ ใบของเขาก็เริ่มแตกออกมานะครับเป็นยอดอ่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นใบอ่อนๆอยู่นะครับ ใบไม่เขียวเท่าไหร่นะครับ เขาก็เริ่มสังเคราะห์แสงนะครับ รากของเขาก็เริ่มเดินนะครับผมถ้าใบเขาดีแบบนี้นะครับ นี่ครับดูใบอ่อนของเขานะครับ ก็จะสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เดิน เดินมาไกลมากนะครับ แล้วตอนนี้ผมมาตัดหญ้านะครับผม จะมาตัดหญ้าทุเรียนนะครับ ก็เลยอัดคลิปให้ทุกคนดูนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ